ครับผม การประกอบคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้คือจะเป็นการเตรียมเคสก่อนนะครับ เตรียมเคสคอมพิวเตอร์เนาะ หลักๆครับ เราต้องมีเมนบอร์ด แล้วก็มีเคสคอมพิวเตอร์เนาะ ผมจะสาธิตการประกอบแบบละเอียดให้ดูนะครับ นะครับ ทุกบอร์ดประกอบเหมือนกันหมดครับ หรือต่างกันนิดเดียวแทบไม่ต่างกันเลย หลักที่เราต้องดูคือรูน็อตเนาะ มันจะมีบอร์ดแบบหนึ่งคือรูเนี้ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อันเนี้ยรูขนานกันถูกไหมฮะ ก็จะมีทั้งหมด6รูนะ เนี่ย6นะครับ โอเค หลักการก็คือเตรียม หลักอย่างแรกเลยเคสได้เคสมานะฮะใส่น็อตก่อนน็อตฐานเขาเรียกว่าน็อตฐานรองเมนบอร์ดเนาะ ผมใส่หมดละผมใส่6ตัวเนาะอันนี้ตัวที่6ที่ผมกำลังใส่นะครับ จริงๆมันจะมีบล็อกมาให้นะครับคราวนี้ผมบล็อกผมหาไม่เจอเนาะ ก็ใช้ครีมเอา ปิดให้แน่นไม่ต้องแน่นเอาแค่ตึงๆครับเพราะว่าถ้าแน่นมากเดี๋ยวจะรูดเอาเนาะ ปิด หมุนให้แน่นก่อนแล้วก็เอาครีมปิดนิดนึง หน่อยเดียวพอให้ตึงๆมือนะครับตึงละ นี่ก็หมุนให้แน่นก่อน โอเค หมุนให้หมด เอาปิดที่ตึงมือ ตึงมือนะครับ โอเคตึงแล้วก็ไล่ไปเลยฮะ อันนี้แบบละเอียดเลยนะครับผมบอกวิธีแบบละเอียดเลยจะเป็นแบ่ง EP ไปนะครับผม อันนี้การเตรียมเคสนะครับ เนาะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้จะเป็นสาย สายที่อยู่ด้านหลัง อันนี้เคสมันเคสธรรมดานะเคสแต่งหรืออะไรก็เหมือนกันจริงๆผมมีเคสแต่งแหละ อันนี้เคสผมเต็มเลยของผมเต็มเลยเนาะ แต่อันนี้ผม ไม่ได้ขี้เกียจเลือกมาเนาะก็เลยใช้เคสตัวนี้ก่อน สำหรับ คนที่จะประกอบคอมเองหรือเริ่มต้นเลยนะครับผม จะบอกวิธีก่อนอันนี้คือสาย USB มันจะเขียนว่า USB ทุกรุ่นครับ เคสทุกตัวต้องมีเขียนบอก อันนี้คือเป็น Audio เนาะ ตัวนี้ HD Audio มันจะเขียนเลยนะ มานี้รูที่มันตันๆนะครับที่มันไม่มีรูเนี่ย บางบอร์ดจะใส่ ไอ้ รูอยู่ข้างบนบางทีก็พลิกกันอยู่ข้างล่างเนี่ยแล้วแต่บอร์ดหลักการมันจะอยู่มันบริเวณนี้ นะครับถ้าใส่บอร์ดไปแล้วมันจะอยู่บริเวณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไล่การใส่บอร์ดอีกต่อไปเนาะ วิธีการใส่บอร์ดอีกต่อไปเนาะ เนาะก็ตอนนี้ก็เตรียมเคสอย่างเดียว อันนี้หลักๆก็จะ อุปกรณ์ที่จะใส่ต่อไปเนี่ยคือ power supply นะครับแล้วก็ main board power supply อยู่อย่างนี้ main board แล้วก็มีอันนี้ช่อง DVD เนาะช่อง DVD แต่หลักๆเนี่ย DVD อย่างนี้ แต่หลักๆปัจจุบันช่อง DVD เขาไม่ได้ใช้ละแต่นี่ผมต้องใส่เพราะว่าเอาให้ปิดหน้ามันเนาะ นี่เคสธรรมดานะครับฮาร์ดดิสก์จะใส่ตรงนี้ฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์จะใส่ตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรละพวกอารมณ์ระบายอากาศก็จะอยู่อย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเป็น EP ต่อไป อันนี้เป็นการเตรียมเคสนะครับ เตรียมเคสใส่ฐานน็อตเนาะต่อไปก็จะเป็นการใส่เมนบอร์ดนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ